สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับวิดีโอนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการลบแท็กนะครับที่เราโดนแท็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะครับที่เรา โดนแท็กใน Facebook นะครับ วิธีการลบแท็กจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ แตะเข้าไปที่ Facebook นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ Facebook นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าฟีดนะครับ จากนั้นนะครับให้เราแตะไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ แตะไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงนี้ครับ ตรงที่เป็น 3 จุดตรงนี้นะครับ ที่อยู่ด้านล่างรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ แตะไปเลย 1 ครั้งครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้น ก็ให้เรากดไปที่บันทึกกิจกรรมนะครับ ตรงนี้นะ แตะไปที่บันทึกกิจกรรมนะครับ แตะไปเลย จากนั้นเลื่อนลงมาครับ ก็จะเจอคำว่า นี่ครับกิจกรรมที่แท็กคุณนะครับ ให้เรานะครับ แตะไปตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมชี้ลงตรงนี้นะครับ แตะไปนะครับ จากนั้นก็จะเห็นนะครับ โพสต์และความคิดเห็นที่คุณถูกแท็กนะครับ แล้วก็ รูปภาพที่คุณถูกแท็กนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะ ลบแท็กที่เป็นโพสต์นะครับ แล้วก็ความคิดเห็นเนี่ยที่เราถูกแท็กนะครับ ก็ เราก็มาเลือกตรงนี้ครับ แตะไปเลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นการลบแท็กที่เป็นโพสต์เป็น ความคิดเห็นนะครับ เนี่ยครับพอเราแตะเข้ามานะครับ ก็จะเห็นนะครับโพสต์หรือว่า ความคิดเห็นที่เราโดนแท็กนะครับ ตั้งแต่ อดีตมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ล่าสุดก็คือเนี่ยครับ 24 มิถุนาเนี่ยนะครับเนี่ยคนนี้ได้กล่าวถึงคุณในความคิดเห็นเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราโดนแท็กด้วยความคิดเห็นหรือว่าโดนแท็กด้วยโพสต์นะครับเนี่ยนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากลบนะครับ เราก็แค่เลือกนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมเลือก แบบนี้นะครับ เลือกแบบนี้ ก็เลือกไปเลยนะครับ อย่างเงี้ยครับ จากนั้นดูด้านล่างครับ ให้เรามากดลบแท็กออกนะครับ เห็นไหมครับ กดไปเลย แล้วก็กดลบออกอีกทีนึงครับ ทีนี้เขาก็จะให้เราใส่เนี่ยครับ ยืนยันด้วยรหัสผ่านนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ พอเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ แท็กที่เราต้องการลบนะครับ ก็ถูกลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เราลองย้อนกลับไปดูอีกทีนึงนะครับ เพื่อที่จะไปทำการลบรูปภาพที่ คุณถูกแท็กนะครับ หรือว่า รูปภาพที่เราโดนแท็กนั่นเองนะครับ ก็กดไปตรงนี้นะครับ แตะไปเลยนะครับ มันก็จะปรากฏเห็นไหมครับ คนที่แท็กเรานะครับ ในรูปภาพนะครับ ก็จะมีขึ้นมานะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเยอะเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการลบออกทั้งหมดเลยนะครับ เราก็เลือกทั้งหมดตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆต้องลองดูดีๆก่อนนะครับว่า รูปภาพไหนที่เราอยากจะเก็บไว้นะครับ ก็ ไม่ควรที่จะเลือกนะครับ หรือว่า หากเพื่อนๆอยากต้องการลบทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามารถ ทำการเลือกทั้งหมดแล้วก็ทำการลบได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะไม่เลือกทั้งหมดนะครับ ผมจะลองทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ สัก1อันนะครับ ยกตัวอย่างผม เลือกอันนี้นะครับ เลือกอันนี้แล้วกันนะครับ ก็มันก็จะขึ้นมาบอกว่านะครับ รูปภาพที่เราจะลบออกจากแท็กนะครับ ก็มี1อันนะครับ จากนั้น ก็มากดลบแท็กออกตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ แตะไปเลย แล้วก็กดลบออกอีกทีนึงนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ รูปภาพที่เราโดนแท็กนะครับ แล้วก็ทำการลบออกจาก Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ ลองทำตามที่ผมแนะนำดูนะครับสำหรับคนที่อยากจะลบแท็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นหรือว่าเป็นรูปภาพนะครับ ก็ สามารถทำตามที่ผมแนะนำได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ